กินแล้วแซ่บอยู่ดอก
คันเหล้าขาวมันสิรู้จักพอเจ้าของเด้
แม่นๆ
กินมาทันได้ทันหนึ่งว่าเขาเมาแล้วพอแล้ว
<chuckles> เหล้าขาวถ้าได้รู้ว่าตึงนี่คืออึบล่ะเนาะ <laughs>
เออแต่ว่าเขาคือเขาเซากินมันก็แป๊บเดียวมันเซาเมาเด้
คู่นั้นกำลังเอ่ยถึงไผน้อเนาะ <laughs>
ใช่ เมื่อกี้เราไม่ได้ล้างกันตอน
ทิดพงษ์กลับมื้ออื่นนี่เนาะแม่นบ่
แม่นครับ กับมื้ออื่น
ซั้น เรื่องเราเข้าไปเอาเครื่องนี่ มื้ออื่นก็บัดสิออกไปเด้อแม่นบ่
เว้ยตื่นมา
เออเช้า ๆ พู้นล่ะ
อืม
ล้างหนานั่น
อัดวิดีโอไว้จักหน่อยก่อน
ทำไมแก้มพี่ม่วนจัง
พี่น้องมายาม เป็นคนถิ้มโลกโซเชียลบ่ได้เดะผมก็ดย อยู่กับโซเชียล YouTube อยู่นี่มีคนติดตามหลายแล้วเดะ อือ อยู่ทุ่งนานี่ล่ะ <chuckles>
YouTube ลง YouTube
บัว
เจ้มาเยือนทุ่งนามื้อนี้ พู้น <laughs>
เดี๋ยวมา
โอ้ บักเขือเคียแหม คักแท้
เอามาให้เราดิ